สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังจะเชื่อมสายไปหาพี่วสันต์นะครับ วันนี้เข้ารายการช้าสักหน่อยหนึ่งนะครับรอสักครู่นะครับ วันนี้คุณผู้ชมครับจะมาพูดคุยกันเรื่องของหน่วยงานความมั่นคงมีการเสนอไปนะครับที่ทางครม.ซึ่งก็มีการประชุมในทุกๆวันอังคาร เสนอในที่นี้คือเสนอเสนอให้ต่อพรกฉุกเฉินออกไปอีกอย่างน้อยหนึ่งเดือนก็จะไป มีผลบังคับใช้อีกทีหนึ่งเดิมทีก็คือจะสิ้นเดือนพฤษภาคม ต่อไปอีกหนึ่งเดือนก็คือจะไปสิ้นสุดเอาวันที่สามสิบมิถุนายนบางกระแสบอกนะครับตอนนี้รัฐบาลนั้นรับโจทย์ใหญ่มามากมายแม้ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะลดลงเป็นหลักหน่วยนะฮะเรามีตัวเลขที่บางวันก็ไม่พบผู้ติดเชื้อ บางวันก็มีผู้ติดเชื้อแค่สองคนหนึ่งคนสามคน ก็แน่นอนนะฮะดูทุกอย่างสถานการณ์ก็จะคลี่คลายลงแล้วก็ดูเบาบางลงแต่โจทย์ใหญ่ของรัฐบาลตอนนี้คือเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลัก เดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่วสันต์นะครับในกรณี เรื่องของการต่อพรกฉุกเฉินนั้นเป็นการสกัดม็อบที่จะออกมาเคลื่อนไหวหรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าในช่วงต้นปีนะฮะตั้งแต่ มกรากุมภาเป็นต้นมาแล้วก็เรื่อยมาจนกระทั่งถึงต้นเดือนมีนาคมเราจะเห็นแฟลชม็อบของนักเรียนนิสิตนักศึกษาออกมาเคลื่อนไหวในทุกๆสถาบันทั่วประเทศนะฮะเป้าหมายของนักศึกษาก็คือเรื่องของการต่อต้านการสืบทอดอำนาจของคสช.นะแม้ว่าจะมีการร่างรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ผ่านประชามติไปประมาณ สิบหก ล้านเสียงเองก็ดีนี่นะครับแล้วก็คันรองของกระบวนการในการเลือกตั้งนั้นทำงานเราได้นายกรัฐมนตรี ก็คือลุงตู่เข้ามานั่งเป็นนายกอีกรอบหนึ่งต้องถือว่าเป็นสมัยที่สองทับหนึ่งหนึ่งสมัยอยู่ได้สี่ปีนะฮะเป็นได้ไม่เกินสองสมัยคือแปดปี นักเรียนนิสิตนักศึกษาพวกนี้เขาคิดอะไรกันอยู่อย่าลืมนะครับบางส่วนที่เป็น first voter นั้นที่มีสิทธิ์มีเสียงลงคะแนนเลือกตั้ง ในขณะที่รัฐธรรมนูญกำลังจะถูกเขียนในขณะนั้นเขาเองก็อายุอาจจะยังไม่ถึงเกณฑ์ในการที่จะออกสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นปัญหานะฮะคนที่ร่างรัฐธรรมนูญเอง แม้กระทั่งอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์นะฮะเป็นทีมร่างใน ท่านต่อมาต่อจากทางอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณนะฮะที่พลเอกประยุทธ์นั้นไม่รับร่างของอาจารย์บวรศักดิ์ก็เป็นที่มาว่าอาจารย์มีชัยก็เข้ามาทำงานแล้วก็มาร่างตัวรัฐธรรมนูญปี หกสิบ กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง นั่นคือเหตุครับเหตุที่ว่า ลุงตู่เองนะฮะพร้อมกับทางคณะคสช.เอง ยินดีที่จะทำประชามติแล้วก็รับร่างรัฐธรรมนูญปี หกสิบ จนกระทั่ง การเลือกตั้งเราได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตามขั้นตอน ตามครรลองของ รัฐธรรมนูญที่กำหนดเอาไว้นะครับอย่างไรก็ดีครับแน่นอนนะฮะม็อบมาแล้วนะครับตอนนี้นิสิตนักศึกษาเขามีความพร้อม เราได้มีโอกาสเห็นไม่บ่อยครั้งนักนะครับที่นักเรียนจะออกมาเรียกร้องในส่วนของประชาธิปไตยนะฮะออกมาเรียกร้องในส่วนของการต่อต้านการรัฐประหารแล้วก็การสืบทอดอำนาจ ของทหารนะฮะเดี๋ยวเราจะลองเชื่อมสายไปหาพี่วสันต์อีกครั้งนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับคุณผู้ชม ท่านใดที่อยากจะแสดงความคิดเห็นก็สามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็น มาพร้อมๆกับเราได้เช่นกันนะครับ ใครคิดเห็นอย่างไรนะฮะลองมาพูดกันดูเอาละครับตอนนี้พี่วสันต์เข้ามาในสายแล้วนะครับพี่วสันต์ครับเช้านี้สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้ผมก็มาพูดคุยนะฮะเกริ่นไปกับคุณผู้ชมนะครับว่าเราเองก็จะมาคุยกันเรื่องของหน่วยงานความมั่นคงเสนอให้ทางคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับมีมติในการต่ออายุของพรกฉุกเฉินออกไปไปมีผลสิ้นสุดเอาในวันที่สามสิบมิถุนายนบางคนบอกว่าการต่อพรกฉุกเฉิน ไส้ในจริงๆแล้วเนี่ยหวังเพียงส่วนหนึ่งเพื่อที่จะสกัดม็อบเราได้เห็นนะครับภาพของม็อบนักศึกษาเริ่มที่จะมีความเคลื่อนไหวออกมาแล้วนะครับคิดเห็นยังไงครับเรื่องนี้
เขาเรียก New Normal
New Normal ครับ
วิ วิถีชีวิตใหม่ของรัฐบาลปัจจุบัน
ครับ อืม
เขาก็เป็นธรรมดานะ
เป็นเรื่องปกตินะฮะ
เป็นปกติทำการเมืองอะนะการเมืองอันนี้การเมืองเลยนะ
ครับ ฮะ
เขาเราก็อ้างได้ว่า บ้านเมืองไม่สงบ
อืม
ตอนนี้บอกบ้านเมืองมีภัยจากโรคร้าย ถ้ารัฐบาลเขาใช้เครื่องมือไหนได้เขาก็ต้องใช้เป็นธรรมดาเพื่อจะได้ อะไรนะ ดูแลความสงบเรียบร้อย เพราะพรบพรกฉุกเฉินนี่มันทำอะไรก็ได้หมดใช่ไหม
ครับเป็นอำนาจศักดิ์สิทธิ์
มันก็เหมือนนะ
ครับ
มันประมาณคณะปฏิวัติอ่ะญี่ปุ่นยกเลิกเมื่อวานนี่เองนะ
ฮะยกเลิกเมื่อวานฮะ
เออก็ปล่อยให้
ครับ
เขาคุมโลกอยู่เหมือนกัน
อืม
เขาคุมโลกอยู่เขาก็ยกเลิกเขาไม่มีอะไรอ้างละ
ครับ
คนติดวันหนึ่งยี่สิบคนอะไรเงี้ย
อืม
ตายคนสองคนอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
ที่ญี่ปุ่นเขาก็เลยยกเลิกไปแล้วล่ะเพราะว่า เศรษฐกิจมันสำคัญเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ยังห้ามคนเข้าประเทศเขานะ เขากันอยู่ไม่ให้เข้า
ครับ ก็เหมือนหลายประเทศทั่วโลกนะฮะที่ยังห้ามการเดินทางอยู่
เวียดนามเนี่ย เวียด ประเทศไทยใจดีมากให้คนไทยที่ป่วยกลับมารักษาที่เมืองไทย
ครับ
เวียดนามเนี่ยคนเวียดนามป่วยไม่ป่วยห้ามเข้านะ
คนเวียดนามนะฮะเวียดนามเป็นคอมมิวนิสต์ด้วยนะครับ
เออก็ประกาศอย่างเงี้ยมันไม่แคร์หรอก
อืม ครับ
คนห้ามเข้าอ่ะคือจะป่วยหรือไม่ป่วยห้ามเข้าติดกันอยู่สองเดือนแล้วคนเวียดนามกลับบ้านไม่ได้
ครับ
เขาก็เลยบอกเขาไม่มีโรคเลย
อืม
เขาเอาเรื่องความปลอดภัยในชีวิตมาเป็นหลักของเราเนี่ยเอาความปลอดภัยในชีวิตมาเป็นเกราะป้องกันตัว <laughs> ของรัฐบาล
ครับ
ก็อ้างได้
อืม
ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของการเมืองที่เขาจะเล่นชั้นเล่นเชิงเล่นใครได้ประโยชน์อะไรเขาก็ใช้กัน
อืม ครับ
ผมมองมันธรรมดามากนะ
ฮะแต่นักศึกษาเขามองไม่ธรรมดานะครับพี่วสันต์รอบนี้ที่ทางรัฐบาลต่อพรกฉุกเฉินออกไปและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่วสันต์ครับนายแพทย์เรวัตนะฮะท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมการแพทย์ท่านได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน
ฝ่าย คนรุ่นใหม่
เฟซบุ๊ก นะฮะบอกว่ามาตรการของรัฐบาลกรณีมีการยืดอายุพรกฉุกเฉินในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะฮะที่จากเดิมจะสิ้นสุดเอาสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้จุดประสงค์จริงๆไม่ใช่เพื่อต้องการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับแต่ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองคิดยังไงครับเรื่องนี้
ก็โอเคนะก็ก็คิดก็คิดไปก็คิดถูกแล้ว
ครับ
ก็เป็นถูกแล้วเขามีเครื่องมืออะไรเขาก็ต้องใช้อยู่แล้วอยู่ไม่ต้องไปบ่นไปว่าเขาหรอกใช่ไหม
อืม ครับ
เสียเวลาเปล่าๆการเมืองอ่ะทำวิถีไหนก็ได้ที่เราได้คะแนนเสียงข้างมากแม้กระทั่งประชาชนเลือกพรรคนี้พรรคนี้มันก็มีการวิ่งเต้นหัวคะแนนจ่ายเงินอะไรกันอยู่แล้วทุกคนก็ยอมรับอยู่เพียงแต่อย่าทำให้มันประเจิดประเจ้อแล้วเขาจับได้ก็แล้วกันไอ้นี่เขามีอาวุธอยู่ในมือทำไมเขาจะไม่ใช้ล่ะ
อืม ครับ อืม
ผมถึงบอกเป็น new normal หมายความว่าการยืดที่เป็นเรื่องธรรมดา
อืม ครับ
วิถีใหม่ดีไม่ดีสิ้นมิถุนาก็ยืดอีกก็ได้นี่
อืม โอ้โหถึงตอนนั้นถ้ายืดอีกนี่น่าจะมีกระแสต่อต้านออกมาค่อนข้างเยอะนะฮะ
ต้านก็ต้านไป
ครับ
เยอะก็ไม่เป็นไร
อืม
เขาประกาศเคอร์ฟิวยูก้ามาม็อบอ่ะ
อืม
อย่างมากก็แค่ใช้มือถือโวยวายกัน
ครับ
จะไปรวมตัวกันในมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้มันเป็นเครื่องมือของรัฐบาลเอางี้ดีกว่าเขาเล่นการเมืองกันอ่ะตอนนี้เขาเล่นการเมืองแล้วไม่ได้ไม่ได้เล่นการบ้านไม่ได้ดูแลประชาชน
อืม